ตาเนี่ยก็เริ่มออกมาเป็นขาวใช่ป่ะยิ่งขาวขึ้น แล้วตาดำที่เป็นของเนี่ย ก็เล็กลงเล็กลงแล้วปากเนี่ยก็ใหญ่ขึ้นกลายเป็นหน้ายมทูต แล้วก็เดินไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อยๆโดยมีเสียงคนกรี๊ด เสียงคนพูดภาษา รัสเซีย บ้านเมืองเริ่มพัง เดินไปเรื่อยๆภาพยืดแล้วก็จะมีภาพลางๆเป็นสีขึ้นมา
ว่า
โดยสมัยนั้นเนี่ย สีอ่ะ ในฟิล์มยังทำไม่ได้เป็นสีดำ มันจะเป็นเหมือนปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่ เกินกว่าที่คนเราจะทำ โดยทำให้ สีเขียวออกมาใช่ป่ะ
เอาละครับแล้ววันนี้เรามาอยู่กับสาระมีอยู่จริงนะครับ
แล้วก็ ต่อมาเนี่ย หลังจากที่มีสีอ่ะทุกคนที่ดูก็ตกใจใช่ป่ะ แล้วก็กลับไปสีดำ แล้วก็กลับมาเหมือนเป็นเดินเดินไปเรื่อย แล้วก็ปิด แล้วก็ปิดเป็นขึ้น แล้วก็มีคนชายคนหนึ่งที่เป็นพนักงานของ Walt Disney อ่ะ เดินกลับบ้านไปใช่เดินเดินดูเสร็จเช้าวันต่อมาไปหาเจ้านายแล้วพูดกับเจ้านายว่าความกลัวที่แท้จริงยังไม่ถูกเปิดเผย7 ครั้ง แล้วยิงตัวตาย ทำให้คลิปเนี้ยเป็นคลิปที่ทำให้คนผวามากในสมัยหนึ่ง ซึ่งกูไปนั่งดูแบบ
คือ
เฮีย
แค่บอกว่า
มึงอย่าพูดเรื่องมึงอย่าพูดอะไรหลอนๆตอนกลางคืนไม่สัตว์กูนอนไม่หลับเฮีย
ไม่นะมันมีโอกาสที่ฟรีโปรเจกต์มันทำเล่นไปแกล้งคนเขาใช้ชื่อของบอดี้ซี่แทน
เออ
เนี่ยเอานี่ไปอ่านดิ จริงๆไอเนี่ยก่อนก่อนเยอะ
ไม
นั่น่นะ
ตอนนี้ผมหลอนสุดๆแล้ว
นะ
ขนตูดลุกแล้ว
กรรมซิตี้ครั้ง
นอนไม่หลับโทษผมโทษพี่โดมนะครับผมกลัวจริงอะไรจริงนี่เราประสบความสำเร็จเราเล่าให้
เฮ้ย
ไม่แค่ไอ้ฆาตกรโรคจิตกูก็กลัวแล้วครับ
เฮ้ยฆาตกรโรคจิตนี่น่ากลัวจริงๆกูกลัวกูก็กลัวเอาจริง
ปลอม
เออ
ๆนอนไม่หลับโดม
request ให้หน่อย
กรรมแป๊บนึง
เฮีย
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนเอ้ยคำว่าที่บอย14 เค
อืม
เดี๋ยวออกจากคิวไว้พี่แกพูดเลยดีกว่า
ความรักอะก็เหมือนกับการขี้ นายรู้ไหมว่าเวลาขี้นี่เรา มันจะเห็นหน้าคนที่แบบว่า
อ้าวเฮียหมู
เราขี้ด้วยอยู่ตลอด
อ้าวเฮียหมูหวัดดี
นะครับ
กรรมกรรมกรรม
ครับ
รู้ไหมครับตอนนี้ผมปวดขี้มากเลยครับ
ชิโนก้าเจ้าทำให้ข้านึกว่าเจ้าเป็นผู้หญิงใช่เจ๋งเปล่าเจ๋งเปล่า
อ่า
อืม
ฮ่าฮ่าฮ่ากรรมเฮียหมูมาจากไหนเนี่ยฮ่าฮ่าฮ่า
ก็นั่งหาเฟซเจ้าตั้งนานแล้วก็ แอดบลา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 
เมาเมา เติม Origin แม่งค้างอีกแล้วระเบ้อเบื่อ
ไออาร์
โอ้ย Origin ค้างบ่อยอย่างงี้กูก็ไม่ไหวเหมือนกัน
ออริจิน
ข้าว
แม่งในเครื่องทั้ง Steam ทั้ง Origin เปิดคู่กันเลย เดี๋ยวจะ
โอริจินกินสเปคมากกว่าสตรีมไม่รู้หรอ
Steam Body Storm ไอ้ Body Steam ผิด
แกเปิดอะไรมา จิมมี่
ไอ้เหี้ยภาพเยอะชิบหายมี R A
คือตอนนี้ผม
W
ขนตูดสั่นเลย
คนตดลุก
ไอ้
ร่วงหมดแล้วเนี่ยขน
เชียไทยใครเนี่ย
โอ้โห เราเห็นไทย
โหบอมแม่งดิ
โอ้ยต้องเว็บนี้เว็บประจำพี่เลย
ไอ้
เอ่ม
เอ้ย พี่ไม่ครบแป๊บนึง
ฟักกู
ใช่เปล่าวะน่าจะถูกแล้วแหละ
เฮ้ยฟักกูฟักกูเจ๋งสัตว์ฟักกูฟักกูเจ๋งสัตว์
เออเว็บนี้แหละเสพมาตั้งแต่ ตอน2-5 ปีที่แล้วอ่ะเออเว็บมันยังไม่ปิดเลย
เฮ้ยเจ๋งเป็นเรื่องที่เจ๋งชอบ
ใช่ใช่แต่ชอบชอบนะชอบนะโดจินสวยๆเยอะ
อืม อืมอืม
ยูพรยูพรไม่เอาอ่ะกูไม่ดูของกูไม่ดูไม่ดู3D ไม่ดูไม่ดู กูอ่านโดจินอ่านอ่านอ่านจนอ่านจนไม่เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
จิตโบ
อ่านจนแบบว่าเสพแต่เนื้อเรื่องอย่างเดียว G G จุด E N ไทยอ๋อเว็บนี้ ก็ดูนะแต่ว่าชอบนี่มากกว่า
นี่ดูหมดทุกเว็บแล้วใช่ไหมเนี่ย
ชอบ
มันหื่นว่ะ
เอาเอาง่ายๆมีอะไรแนะนำมาจบแค่นั้นแหละ
เพื่อความเงียนของพี่อาร์มเนี่ยครับส่งกันมาเยอะๆนะฮะ
ตอนแรก
เฮ้ยบ้าพี่ดูจนชินแล้วต้องเรียกว่าชินเลยอะ
อืม
ชินจริง
รู้ไหมอ่ะความรักอ่ะก็เหมือนกับการขี้
พอแล้วพอแล้ว
เวลาเราที่ไม่ขี้ เราก็ไม่เราไม่รู้สึกอะไรเลยแต่เวลาที่แบบว่าเราจะ
ว่าปรัชญา
มีแรงบันดาลใจบางอย่าง มันก็ทำให้เกิดปฏิกิริยานั้นได้ก็คือถ้าเกิดว่าคุณไม่ปวดท้องคุณก็ไม่ไปขี้ถ้าเกิดคุณปวดท้องขี้คุณก็ไปขี้ครับ
แปลกใจไหม
โอ้ย
กินข้าวแทบจะไม่ลงแล้ว
พอละ
ๆพอเหอะนะ พอเหอะพอเหอะ
อีกอย่างนึง พูดมา
ฮัลโหล
อืม
เออ
อาจจะ
โน
ตอนที่ขี้มันปล่อยจากตูด
พี่หมูพูดอย่างอื่นหน่อยดิ
หืม
ไม่ถึงเงียบไปละ
หืม
มีใครเล่น Dead Space 3ไหมโอ้เล่นแล้วแล้วก็พอแล้วครับสมองเพลีย
ไม่เล่น ไม่เล่น
เมื่อกี้เพิ่งเล่นกันไป
มึงก็ไปเล่นไอ้
เล่น
mission co-op เว้ย
เป็นแล้ว Origin เราต้องเข้าใหม่เออคือมันไม่เป็นอย่างนั้นอะมันไม่
ใช่
remember ตัวเองอะ
เฮ้ยใครจะเล่นคอนท่าใครจะเล่นคอนท่า
Remember ได้ คือ Remember ได้อยู่นะ คือใครติดตั้งเก่าๆมาใช้ได้อยู่อะแต่ว่าค่าอันใหม่ๆใช้ไม่ได้แปลก
สื่อสารตัว นะฮะ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันเนาะ
ๆดีกว่าว่ามันเบอร์ตัวเองได้แต่ว่าพอไปติดตั้งเครื่องล่างประมาณเดือนใช้ไม่ได้
ล็อกอินแล้วมันต้องล็อกอินใช่ใช่ใช่
ใช่ล็อกอินแล้วต้องล็อกอินอีก
ก็ใช่
อันนี้นะฮะผม
เฮียหมูพูดเลยเอา
พวกคุณรู้ไหมว่าความรักก็เหมือนกับอากาศ มันมีมากมายจนไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า เงียบกริบ
ผมว่า ไป หาสุนทรภู่ครับ
นะครับแหม นะครับแหม
เออ Origin แม่ง ค้าง
อืม
มา World of Tanks แล้ว
โอ้ยขี้เกียจเล่นเกมชิบหายคุยใหม่ดีกว่า
มา World of Tanks แล้ว ตัวจะเอาไข่เตอร์ยิงตูนมา แล้ว
อืมเดี๋ยวดิ ชนอน ปักก็เอฟเ
รอบเที่ยงเที่ยงคืนเหรอ รอบเที่ยงคืน
เที่ยงคืน
อืม
เที่ยงเที่ยงวันใช่หมดที่คืน
ออริจินสตรีม
เนี่ยพระจันทร์หัวโดเดย์ที่คืนอะไร
กลางวันผมไม่อยู่นะ
จะให้คุยรอบเที่ยงครับ
จะใจไหมรอบเที่ยง3คนนี้ไม่มีใครว่าง
อืมพรุ่งนี้อ่ะพรุ่งนี้ไม่แน่อาจจะว่างทั้งวัน
อืมพรุ่งนี้ผมว่างทุกวันทั้งวัน
อืมทั้งวันนะเน้นๆว่าทั้งวัน
โดมไม่อยู่เพราะโดมวิ่งในหัวใจเราเฮ้ยเฮ้ยพ่อง
<laughs>
คือแง่อีกแง่ยังไม่หยุด
อ่า อะไร เกดีเทค
โอเค
เกดีเทค
อยากไปงานคอร์สเชิญพี่อัดไปเลยครับรออาทิตย์หน้าไป
ไม่อะ
เซนดอมชุดแคป
EMP Record ในวันนี้เราจะมาร้องเพลง
ทูแรปเฮมเฮีย บอกแล้วเดโกเดโกมพ่องอาทิตย์หน้าคอร์ส2ไปงานแคปกัน
อาทิตย์หน้า อาทิตย์หน้าก็มีงานเจเฟส
แคปไม่ไป
มีเจเฟสกลับมาแล้ว
78
เจเฟสกับอะไรนะเจเฟสกับงานแคปเออ
แคปไม่ไปอ่ะ
โอ้ยแคปใกล้บ้านพี่มากเดิน5 นาทีถึงนะ
ไอ้เหี้ยมันใกล้อ่ะไม่ใกล้ไงกลับบ้านยาก
แถวไหนอะไอ้ที่โหมได้แล้ว
ความรักอ่ะมันก็มีขึ้นและมีลงมีรุกกับมีรับ บนเตียงก็เช่นเดียวกันเมื่อต้องมีคนรับก็ต้องมีคนรับจริงไหม
คอร์สอะไรคอร์สน้องพึ่ง
ยังคอยไม่รู้ว่า
วันสองคอร์สไททันแต่ยังไม่รู้แต่ยังไม่มั่นใจเท่าไหร่
ใครก็ได้ช่วยมาปล่อยมุกควายหน่อยกำลังต้องการ
มุกควายเราไม่เล่นน่ะ
<laughs> ถ้าคนรับมันตกเตียงเออมันก็น่าคิดเนาะ ก็น่าจะไปลุกกันอยู่ใต้เตียงล่ะจริง
ใครเนี่ย
อัด
เจดีเจ
ใครอ่ะชื่อนัทนัทลักกี้ใครเอ่ย
ฮะฮาร์ล็อกกี้
นัทนัทลักกี้
วันนี้เกดิเทคเฮีย หนุ่มว่ายน้ำทางเซตวันอาทิตย์อ๋อ
นัทลักกี้รู้สึกใช้รูปเฟซรูปผู้ชายผู้หญิงวะรูปผู้หญิงนี่
ไม่เจอเคดี
ใครวะ น่าจะรู้จัก แฟน
ทำรูปพี่เกตแป๊บ
อ๋อ
ทำรูปพี่เกตแป๊บ
อ๋อ ตกใจนะ เออ เอ้ช่วงนี้
ที่ถ่ายจาก 7 ปีแล้วเหรอ
โปรเยอะอยากคอสอิริยามั่งอะไรมั่ง
อิริยาเฮ้ยเอาฮิตเลอร์ก่อน
เฮ้ยอิริยาตอนนี้เรื่องโปรดพี่มากเลยอ่ะพี่ชอบมากตอนเนี้ย
แม่มึงจอก
แม่งจอกฟอง
เอาฮิตเลอร์ก่อน
แม่มึงจอก
บอดจะมานะนี่คน
ไอ้เหี้ยฮิตไอ้รูปคอร์ฮิตไอ้คอร์ฮิตเลอร์นี่ไว้ทีหลังได้ปะ
เฮ้ยฮิตเลอร์
อะไรนะโดมจะทำกับลูกพี่เกตไม่ใช่
แล้วเดี๋ยวแต่งเวอร์ซีไปด้วย
กู
ฮะ
แต่งลูกพี่เกตแต่
โตมันเกย์อยู่แล้ว
เฮีย กูเครียด เหตุคุณไปคุณมาเที่ยงคืนแล้วเพิ่งรู้เหรอ เฮีย ตาม สักครู่ แต่คอร์ดคิริโนะฮะ หืม
เฮ้ย
หืมอยากคอร์ดคิริโนะหืม
มาเดี๋ยวฉันเป็นแมวดำให้
โลสาวดุนหืม กำเถอะ
เฮ้ยแมวดำฉันก็คอสนะกอทิกอยากคอสอยู่ด้วยชุดกอทิก
มีพี่เดียด้วยพี่เดีย เฮ้ย พูดสยากคอร์สด้วยเลยไม่ใช่ไม่มีตังค์แล้ว
เฮ้ยฉันรอเงินจากฟูสกรีนนั่นแหละ
สวัสดีครับบาย มาดิ
สาวดุนที่ไรดุนไม่นับว่าเป็นสาวดุนหรอก
คนขาด คนที่ไรรุ่นก็ไม่นับว่าสาวรุ่นหรอกนะพี่อาร์ม
นะ เออ นะ
อะไร
แป๊บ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 
ARM ครับครับ
อ๋อดีครับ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 งับงับแดกแม่ง
งับ งับมีเจ็ด
นักฟุตบอลคนไหนหัดเล่นกีตาร์แบบค่อยๆเป็นค่อยๆไป
อะไรวะ นึกไม่
แป๊บแป๊บ
ใครวะ
ออกครับ
ทำไมออริจินแม่งเป็นงี้วะเนี่ย
สวัสดีครับ
อย่าเล่นมุก
อะไรก็
โอวันละกอด
ครับทำไมไม่มีหัวดำบ้างอ่ะทำไมมีแต่หัวชมพู
ล้างครับสะอาด
อ๋อสะอาดนะครับไม่บ่อย
แม่ง อะไรวะ EA แม่งกากจริงออริจินเลยมึงเป็นงี้วะเนี่ย
โอ้ทำเลย
เฮีย
เขาก็เหมือนทักทายนะครับก็ ลงดับ
โหห้องเกย์ใช้สีม่วง
ไม่ใช่ละ
สีม่วง
เฮ้ยเป็นงี้ก็ไม่บอกนะ
เขาเรียกว่าชาย
สีม่วง
เหนือคำว่าชายไปอีกครับ
อ๋อสีม่วงนี่
เนี่ยคำว่ายอดชายอีก
มากกว่าชายเหนือชาย
นั่นมัน
สีม่วงนี่หัวนมใช่ไหมครับ
ไม่ใช่
ฮะ
สีชมพูสี ใช่กันถึงเป็นสีม่วง
ทำไม
ชื่อสีชมพูเกิดจากไอ้หัวเทาจากกับหัวเทา
อืมหัวนมม่วงเค กูแหลก
คุณยาเออใช่สีม่วงก็คือชายอยู่จุดสุดยอด
อะไรวะ
ผู้ที่จะเป็นท้าทายกับอาเบะ
กรรม อ่ะศรัทธา
ชายผู้อยู่บนจุดสูงสุด จุดสุดยอด
จริงป่ะล่ะไม่น้ำไม่จัดสีม่วงทำไมวะ
หัวขาวๆคือหัวนมขาด
อืม
หรือว่าต้องการให้แมวอมบางครั้งให้
เฮ้ย อยากฟังเรื่องตลกอ่ะ
ไม่ ยังไม่ อาเบะมันสีฟ้าผสมม่วง
ตอนนี้ห้องในตอนนี้รู้สึกจะปั่นป่วนไปด้วยเรื่องเก๋ๆนะจริงไม่พ้นกับเรื่องนี้จริง
สีม่วงเต็มไปหมด ผมหลอดสีนอน
อยากฟังกูเครียด
เออลื่นโดมที
ๆเรื่องสีม่วง ทำไมม่วงต้องมีไม่โทรด้วยวะ ม่วงไม่เอกไม่ได้อะ
ม่วง
ทำไมไอ้นนท์เปลี่ยนเป็นสีม่วงวะหรือว่ามันคิดไปใครกับโดมเนี่ย
ฮะกูทำไม
นนท์ทำไมใช้ตัวหนังสือสีม่วง
อืมแต่ใครจะไปนอนก็ เซเซว่าโอยาซึมินาไซ
เชิญ
เรา เพิ่งรู้
これで終わりましょうですね。な、じゃあまた明日ですよな。
แปลว่าขอให้ฝันเปียกนะครับ
โอ้
ฮะ
ต้องไปที่เตียงโดม
หา
เฮียกูเกลียดพวกมึงเราเสียใจว่ะ
แต่ว่าจะแดกใครหรือโดนแดกเฮ้ย
โดมทอง
กูเครียด
เฮ้ยโดมขึ้นชื่อแล้วแล้วอ่ะเดี๋ยวกูไปโปรโมทในช anel ให้เว้ย
กูเกลียดมึง
แล้วอย่าลืมนะครับทุกคนไปกดไลค์เพจโดมี่เซ็กซี่บอยด้วยนะครับ
<laughs> เสียใจ
ไม่เอาไม่ เอาไม่เอาไม่เอา
But I love you เสียงใคร
เจ
ดูไม่เซ็กซี่บอย
อีก่อย ไม่จัดได้กับน้อง
โดม โอ้นี่มาเป็นเว็บ
โอ้มาเป็นเว็บเลย
กูเครียด
รู้กันครับ
กูเครียดกูเครียด
ถาม
กูเครียด
ได้
ถามเพื่อใคร
เฮ้ยไม่ต้องซีเรียสนะนะ นายดังแล้ว
เออ
เพื่อ โดม
หายยังไงแมวก็คอโง่เฮ้ย
โดมี่เซ็กซี่บอย
ทุกอย่างเพื่อโดม
โอ้ยไลค์เพิ่มเลยเว้ยไลค์เพิ่มตั้งหนึ่งไลค์เพิ่มตั้งเยอะเนี่ย
ยังไงแมวก็คอโง่อยู่ดี
อือหื
กู
นะแต่คอ
อสุดยอดสุด
เครียด
โง่
ยอด
กันนำ
กูเครียด
เจ๊
กูพลี
สุดยอดสุดยอดเฮ้ยโดมสุดยอดมาก อืม
อะไรวะ
เออโดมฟังเลย อ๋อ ต้องลองฟังซะแล้วสิ
เทปเธอเขาไม่บอกอ๋อซันนี่
ไม่ช็อตครับไม่ช็อต
เออน้องน้องครับน้องครับไม่
น้องไม่ช็อตน้องไม่ช็อตน้องไม่ช็อต
อ้ายใครเลี้ยงปิกาจูวะ
โอเค
เออแป๊บนึงนะมุกมึง
แม่ง
ใครยังพี่กระโจ
ใครเลี้ยงปิกาจู ช็อต โปเกมอนโรซิเวอร์
จู่ๆมาโปเกมอน
อ่า
กูไม่ เชื่อเปล่าว่ากูไม่เล่นโปเกมอน
ทะเลไคจู
กรรม จู่ๆผมโดน
X Y เอามาโปเกมอน
เฮ้ยโปเกมอนนะ เคยเล่นนะเล่นจนกระทั่งเซียนจนตอนนี้ขี้เกียจเล่น แม่งเยอะเกินโปเกมอนขี้เกียจจำ
เยอะแล้วนะอีก
เยอะหน่อยเหรอ
เดี๋ยวอะไรก็
หันโตดมาเลยครับ
โอ้ยก็เฮียเลย
หันตูดมา
ไปเล่นมาริโอไป มาริโอไม่เล่นขี้เกียจเล่น
มาริโอเนโกะ
ก็เฮียแล้ว
เยียน
เขียนสัตว์
กูเกลียดแม่ง
ทำรูปพี่เกตแบบ
เอาเรื่องของไม้ให้อ่านเนี่ย
ใครก็ได้เปิดประเด็นหน่อยครับ
แบบ
จะต่อยกูว่า
ไอ้เหี้ยเฟรนลิสออริจิ
อันนี้มันเปิดคนละอย่างครับ วันนี้ครับ ครับ
ครับ มีอะไร
ผมครับ
อืม
ไปดรีมเวิลด์
ในโดมไม่ไปโพสในไม่ไปโพสในเฟซมึงแล้วว่าตอนนี้มึงโดนอ้างว่าเป็นเกย์เนี่ยไม่ไปโพสอ่ะ
กูไม่ชอบหาความช่วยเหลือจากใครกูชอบแก้ปัญหาด้วยตัวเอง
เดินไปเดินมา วนไปวนมา เจอของดี ก็เก็บดีครับ
ไปอ่านเนี่ย
ใครเขย่าอะไรวะใครแฟบใครแฟบ
ครับพ่องสแน็คแจ็ค
เหมือนเออ สบู่เก็บสบู่
อ๋อ
โดมเก็บสบู่
หำแมว
ฮัมแมว วันนี้คุยกับกลุ่มฮัมแมวนะครับ
ก็นี่ไง
มันคือดอม
เรื่องที่เกี่ยวกับโปเกมอน
ไอ้เหี้ย
มันคือ
มันคือดอม คำ
ครับ
คือ
เฮ้ยโดมขวัญใจชาวเกย์ไว้ต้องเปลี่ยนชื่อให้มึงแล้ว
ไอ้เหี้ยเกลียดพวกมึง
โดม อ่ะเจอขี้ของโดม
เดินเหยียบขี้ครับ ก็ต้องไปล้างครับ ของโปรดโดม
ขี้ของโดม
ขี้โดมด้วย
โดมขวัญใจเด็กๆโดมยินดีด้วยที่มึงเป็นขวัญใจเด็กๆเว้ย
มีบอกเนี่ย ขวัญใจอยู่ว่า
เป็นไอ
โดมเคสสาระ ไม่มันเยอะจังวะ
ขวัญใจประชาชี
มันเจ็บประสาทชี
พี่โดมสั้นพี่โดมสั้นไงฮ่าฮ่าเอาอีก
นะ เฮ้ยบอกแล้วโธ่มึงเป็นตัวไฮโดม
เครียด ผมก็หยิบลูกซองยิงเลย
เอิ่ม
นี้ในนี้ขอซูไซมิกกี้เมาส์มั่ง บอกแล้วว่ากูไม่ใช่เกย์เชื่อกูหน่อยสิ
ให้ตาย
โอ้
เยสมีคนเชื่อ I believe
อุ้ยเชื่อมีคนเชื่ออีกไอ้สัตว์
โอ้ย ใครเอาเรื่องเกย์ออก
จับโซ่ด้วย
บอกดิ
เครียด เฮ้ยตกใจนะอย่าเล่นเรื่องเกย์อีกเลยโปรดอย่าทำร้ายกันเลย
เฮ้ย เพราะรักรักจึงหยอกเว้ยเพราะฉะนั้นแล้วต้องแกล้งเยอะๆเว้ย
เย็ด
เหยียดเลย
นะจับใจ ว่าแต่ทำไม Origin แม่งคน add friend เยอะจังเลยวะเนี้ยกูไม่ได้บอกเลยว่ากูมี Origin ชื่อนี้ชื่อนี้
ก็น่าจะรู้
นะ
ชื่อเฟซกับชื่อทุกอย่างไม่เหมือนกันหมด
เออแม่งมีคนปลอมตัวชื่อ Armmer TV ไงกูเลยใช้ชื่อเฟซแม่งเลยดีกว่าเพราะฉะนั้นแล้ว เวลาได้แยกตัวจริงตัวปลอมเลยรู้ไง
แต่ใน Battlefield 3ยังไม่เปลี่ยนนี่
เดโก
กูเปลี่ยน Battlefield 3ไม่เล่นนี่ยังไม่ได้อัพยังไม่ได้อัพเป็น Win 7เลย กูรออัพการ์ดจอก่อน
การ์ดจอไม่สนับสนุนเออจริงด้วย
การ์ดจอก็พัน GT อ่ะแม่งเล่น Dead Space ได้อะนะ
ก็เล่นได้แต่ว่ามันไม่สนับสนุนนี่ไงไอ้ DirectX 11ใช้ไม่ได้มันได้เฉพาะ DirectX 9เท่านั้นการ์ดจอรุ่นนั้นอ่ะ
อืม ก็ยังดีไงกูขอเล่นได้ก็พอไอ้ว่า
โอเคก็เปลี่ยนนะ
เออ ไปข่าวตามจริงครับ
ฮัลโหลครับ
ครับครับ
ฮัลโหลพี่อาร์มพี่สนใจเปิดห้องปักดีเจไหมพี่
หึปาร์ตี้เลยนะ
เอาพี่เจเหรอ
เปิดเพลง
ปักดีเจ
เปิดเพลงเปิดเพลง
อ่า
อ๋อปักดีเจ
แล้วก็เปิดคลิปพวกสั้นๆอะไรเงี้ย
โอ้เดี๋
เปิดคลิป
คุย
ยว
ลับ
เล่นคุยแชทได้
พี่ไปนอนแล้วดิพอเที่ยงคืนเสร็จพี่ก็ได้เวลาหลับของพี่แล้วนะ
โอเคพี่
ไม่เป็นไร